ห้า ประเภทสินค้าที่ยิงโฆษณาแล้วขายดีมากบน Shopee ใครอยากรู้กด save คลิปนี้ไว้ได้เลยค่ะ หนึ่ง. สินค้าที่ขายดีที่สุดในร้านหรือ Top Seller ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ร้านเสื้อยืด oversize รุ่นที่ขายดีที่สุดมียอดขายไปแล้ว ร้อย ตัว ให้เราเอาสินค้าตัวนี้ค่ะ มายิงโฆษณา จะมีลูกค้าที่พร้อมซื้ออยู่แล้วค่ะ สอง. สินค้าที่มีอัตราการสั่งซื้อสูงหรือ conversion ดี สินค้าประเภทนี้ยกตัวอย่างเช่น ครีมกันแดดค่ะ คนเข้ามาดูเยอะนะคะ แต่ว่าดูแล้วซื้อเลย ใครที่มีสินค้าแบบนี้ก็สามารถเอามายิงโฆษณาทำกำไรได้ค่ะ สาม. สินค้าใหม่ของร้านค้าเราที่ยอดขายกำลังเติบโตค่ะ สมมุติว่าร้านเราออกกระเป๋ารุ่นใหม่มานะคะ แล้วยอดตัวนี้คือขายดีพุ่งเลยค่ะ ให้เรายิงโฆษณาดันตัวนี้ต่อไปค่ะ สี่. สินค้าที่คนดูเยอะหรือยอดเข้าชมเยอะ แปลว่า traffic ดีค่ะ สินค้าประเภทนี้นะคะ คนดูเยอะแต่ยังไม่ซื้อค่ะ แบบนี้นะคะ ให้เราจัดโปรโมชั่นซื้อ สอง ชิ้นลดราคา หรือว่าแถมสินค้าให้กับลูกค้าเฉพาะวันแคมเปญเท่านั้นค่ะ เทคนิคนี้เรียกว่า FOMO ค่ะ เป็นการที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกกลัวที่จะพลาดอะไรบางอย่าง ในเวลาที่กำหนดลูกค้าจะรู้สึกคุ้มค่าที่จ่ายเงินให้กับสินค้าของเราค่ะ ห้า. สินค้าที่จับเซตหรือมีหลายขนาดค่ะ การจัดโปรยกเซตที่ถูกกว่า ในตะกร้ามีให้เลือกหลายไซส์หลายขนาด มีขนาดหลอดทดลองลูกค้าจะมีความรู้สึกคุ้มและกดซื้อค่ะ แถมยังเป็นการ upsell ในตัวเพิ่มยอดขายให้กับร้านเราไปพร้อมๆกันค่ะ สรุปสั้นๆเลยนะคะ การซื้อโฆษณาใน Shopee ให้คุ้มนะคะ ร้านค้าควรเลือกสินค้าที่เข้าข่าย ห้า ประเภทนี้ค่ะ จะมีโอกาสปิดการขายได้มากที่สุดค่ะสำหรับใครที่อยากรู้การซื้อโฆษณาเลือก keyword ยังไงให้แม่น และไม่เปลืองงบโฆษณาเทคนิคการตลาดเด็ดๆใน Shopee นะคะ กดติดตามเดียไว้ได้เลยค่ะ จะมีอัปเดตให้เรื่อยๆเลย